ห้า อังคสูตร กำลังห้าประการอะไรบ้างคือหนึ่งกำลังรูปสองกำลังทรัพย์ สามกำลังญาติสี่กำลังบุตรห้ากำลังศีล มาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังทรัพย์ มาตุคามนั้นชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป กำลังทรัพย์ มาตุคามนั้นชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ มาตุคามประกอบด้วยกำลังรูปและกำลังทรัพย์ แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังญาติ มาตุคามนั้นชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ แต่มาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป กำลังทรัพย์ และกำลังญาติ มาตุคามนั้นชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ มาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป กำลังทรัพย์ และกำลังญาติแต่ไม่ประกอบด้วยกำลังบุตร มาตุคามนั้นชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังรูปกำลังทรัพย์กำลังญาติและกำลังบุตร มาตุคามนั้นชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ มาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป กำลังทรัพย์ กำลังญาติ และกำลังบุตร แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังศีล มาตุคามนั้นชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังรูป กำลังทรัพย์กำลังญาติกำลังบุตรและกำลังศีล มาตุคามนั้นชื่อว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยองค์ประกอบนั้นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย กำลังของมาตุคามห้าประการนี้แล อังคสูตรที่ห้าจบ